สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้จะมาสอนเพิ่มยอดวิว Reels ของ ไอ จี กันค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยเปิดการมองเห็นนะคะ และเพิ่มยอดให้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นะคะ พิมพ์คำว่า เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช หรือกดผ่านลิงก์ด้านล่างกันมาได้เลย เข้ากันไปด้านในได้เลยนะคะ ในหน้าแพลตฟอร์มของ เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช ตัวนี้นะคะ ก็มีหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะ เป็นครบวงจรทุกเซตโซเชียลมีเดียและบริการใช้งานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ อย่าที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกัน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าไปด้านในได้เลย ตรงนี้นะคะก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมลรหัสผ่านนะคะ ชื่อจริงนามสกุลจริงด้วยนะคะ อย่าลืมเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคะ กดติ๊กสองติ๊กด้วยค่ะ กดสมัครกันไปได้เลยนะคะ หรือกดสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับกันไปได้เลยค่ะ เลย กดเข้าใช้งานกันไปได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ หน้าเว็บไซต์หลักของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช แล้วนะคะ ด้านในตรงนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์ม และหลากหลายบริการให้เลือกกันเลย ลองไปเลือก ลองเลือกดูรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ ฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้ค่ะ วันนี้จะเลือกเป็น ไอ จี นะคะ ส่วนส่วนบทหมู่บริการตรงนี้วันนี้จะเลือกเป็นเพิ่มยอดวิวนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้เลย ยอดวิว Reels ก็จะอยู่ด้านล่างเลยนะคะ ในหมวดหมู่เพิ่มยอดวิวนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการเลย ก็เลือกกันไปได้เลยนะคะ วันนี้ขอเลือกเป็นทุกประเภทตรงนี้ละกัน ส่วนด้านในตรงนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายบริการเลยค่ะ ขอเลือกเป็นตัวนี้นะคะ ยอดวิววิดีโอ Reels รวมกันเลยนะคะ เป็น ห้าหกหกสาม หนึ่งพัน วิวในราคา สาม บาท ส่วนคำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนการสั่งซื้อกันไปได้เลย ลิงก์ตัวนี้ค่ะ เลือกวิดีโอที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลยนะคะ ขอเลือกเป็นวิดีโอที่สองตัวนี้ละกัน ที่สามตัวนี้ละกันนะคะ ยอดเดิมอยู่ที่ สองพันหกร้อยห้าสิบ ค่ะ คัดลอกลิงก์แนะนำไปวางกันได้เลย ปริมาณขั้นต่ำตรงนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อย นะคะ ใส่กันไป หนึ่งพัน เลยค่ะ ในราคา สาม บาทเอง กดสั่งซื้อกันไปได้เลยนะคะ ในตอนนี้นะคะ ทางระบบได้เด้งมาได้รับการสั่งซื้อกันแล้วนะคะ ก็ตรงนี้จะเป็นรายละเอียดนะคะ ตอนนี้ย้อนกลับไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกันก่อน ในหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้จะเป็นออเดอร์ทั้งหมดที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถย้อนกลับดูรายละเอียดกันได้เลยค่ะ ทุกๆออเดอร์จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลย สถานะตอนนี้รอทางระบบดำเนินการเติมยอดเข้ากันสักครู่หนึ่งนะคะ มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้มีถึง หก ช่องทางกันเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ ตัวด้านหน้าสุดตรงนี้นะคะ จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ใส่ยอดเงินไปนะคะ ยอดเงินขึ้นมา สแกนไปเงินเข้าทันทีเลยนะคะ ช่องทางที่สองตรงนี้นะคะ เป็นโอนเงินแนบสลิปนะคะ นำสลิปมาวางตรง นำสลิปมาวางตรงนี้นะคะ เงินเข้าทันทีโดยเช่นกัน มีอั่งเปา Wallet นะคะ ตัวนี้การสร้างซองอั่งเปานะคะนำลิงก์มาวางยอดเงินเข้าเลยนะคะชิวเพย์ตัวนี้นะคะ ด้านในนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย ส่วนคริปโตตัวนี้นะคะ ก็เป็นความสะดวกของการโอนเงินต่างชาตินะคะ เป็นการสะดวกที่สุดเลย TrueMoney Wallet ตัวนี้นะคะ สามารถโอนเงินผ่าน TrueMoney ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ
ตรงนี้เป็นการแนะนำเพื่อนนะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็สามารถนำคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะคะ ให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์กันเลยนะคะ ไปดูที่หน้าตัวช่วยเหลือกันนะคะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้ายอดไหลไม่ขึ้นนะคะ ก็มาขอความช่วยเหลือกันได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ มีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยค่ะแล้วปัญหาเรื่องใดก็กดกันไปได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ส่งตั๋วกันไปได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะมี add ไลน์กันได้ด้วยนะคะ สามารถ add ไลน์กันไปได้ด้วยนะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะ ก็สามารถ add ไลน์กันไปตรงนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะตัวประวัติการคืนเงินตรงนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะ ของแต่ละออเดอร์ก็สามารถมาดูกันหน้านี้กันได้เลยนะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์นะคะ เงินยกเลิกและยกเลิกบางส่วนก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูกันได้เลยนะคะ แต่ละออเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
ในตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ ก็ดาวน์โหลดได้ทั้งของ พี ซี และ Android iOS เลยค่ะ สามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะรองรับทั้งของ Google Play และ App Store เลยนะคะ
ในตอนนี้นะคะจากการสั่งซื้อไปสักระยะหนึ่งนะคะ ก็ไม่นานนะคะ ทางยอดวิวได้เพิ่มขึ้นกันมาแล้ว เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการนี้กดผ่านลิงก์ด้านล่างกันไปได้เลยค่ะ